สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่KG Car Review วันนี้ไม่ได้พามารีวิวรถยนต์เหมือนเช่นเคย แต่เราจะพาไปสัมผัสกับสุดยอดนวัตกรรมทางการทหาร จากประเทศปากีสถานนี่คือ JF-17 Thunder เครื่องบินขับไล่ที่เป็นมากกว่าแค่เครื่องบินรบธรรมดามันคือสัญลักษณ์แห่งพลังอธิปไตย ความทันสมัย และการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยี JF-17 Thunder เป็นเครื่องบินรบแบบเบาแบบที่นั่งเดียวใช้เครื่องยนต์เดียวถูกพัฒนาขึ้น โดยความร่วมมือระหว่างประเทศปากีสถาน และประเทศจีน โดยมี Pakistan Aircraft Complex และ Chang'e Aircraft Corporation CC เป็นผู้รับผิดชอบหลัก เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ทั้งการโจมตีทางอากาศต่อสู้ในระยะประชิด และโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ด้านรูปลักษณ์ภายนอกต้องบอกว่าโดดเด่นอย่างมากรูปทรงเฉียบคมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ตั้งแต่ส่วนหัวที่แหลมเพรียวปีกที่ออกแบบอย่างลงตัวไปจนถึงแผ่นหางคู่ที่เสริมความมั่นคงในการบินโครงสร้าง โดยรวมถูกออกแบบมาให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วปราดเปรียว ทั้งในระดับความเร็วต่ำและสูงหากมองจากด้านบนหรือมุมเฉียงจะเห็นได้ชัดว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาแค่เพื่อบิน แต่เพื่อบินอย่างเหนือชั้น ลายเพ้นท์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ JF-17 Thunder ที่หลายคนคุ้นตาคือแบบสีเขียวเข้มพร้อมสัญลักษณ์พระจันทร์เสี้ยว และดาวห้าแฉกสีขาว ซึ่งได้แรงบันดาลใจ จากธงชาติปากีสถานลายเพ้นท์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้เครื่องบินดูโดดเด่นเมื่ออยู่บนท้องฟ้า แต่ยังสื่อถึงความภาคภูมิใจของชาติ และจิตวิญญาณของนักบินที่ปกป้องน่านฟ้าอีกด้วย มาถึงเรื่องสมรรถนะต้องบอกว่า JF-17 Thunder ไม่ธรรมดาเลยเครื่องยนต์ที่ใช้คือ Clean Road 93 Turbofan จากรัสเซีย ซึ่งสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงมัค 1.6 หรือประมาณ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้เพียงพอสำหรับการเข้าโจมตีเปลี่ยนทิศบินอย่างฉับพลัน และหลบหลีกอาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะปฏิบัติการในการรบของ JF-17 อยู่ที่ประมาณ 1,200 กิโลเมตร ส่วนระยะบินสูงสุดเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มอยู่ที่ราว 3,000 กิโลเมตร ทำให้สามารถออกปฏิบัติภารกิจได้ไกลพอสมควรโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องเติมน้ำมันกลางอากาศนี่คือความได้เปรียบที่สำคัญในสถานการณ์จริง ทางด้านอาวุธ F-17 สามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งแบบ Air to Missile Air to Ground Missile ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ระเบิดธรรมดา และยังสามารถติดตั้งจรวดต่อสู้กับเรือรบได้ ด้วยนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเรดาร์แบบ AESA ในรุ่นบล็อก 3 ซึ่งช่วยในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นการควบคุมภายในห้องนักบินเป็นแบบ Glass Cockpit มีระบบ FLY by Wire ช่วยให้นักบินควบคุมทิศทางได้แม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้ JF-17 Thunder กลายเป็นที่สนใจของหลายประเทศก็คือราคาและความคุ้มค่าในขณะที่เครื่องบินขับไล่แบบตะวันตกเช่น F-16 หรือ Rafale มีราคาต่อเครื่องมากกว่า 70100 ล้านดอลลาร์ JF-17 มีราคาประมาณ 25-32 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งนับว่าถูกกว่ามาก แต่ยังคงประสิทธิภาพที่แข่งขันได้ ด้วยราคาและความสามารถขนาดนี้ JF-17 Thunder จึงถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ เช่นเมียนมาไนจีเรีย และกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับหลายชาติในแอฟริกา ตะวันออกกลางเป็นอีกหนึ่งสินค้าส่งออกด้านกลาโหมที่สร้างชื่อเสียงให้กับปากีสถานในระดับโลก อีกหนึ่งจุดแข็งที่สำคัญคือความสามารถในการซ่อมบำรุงและปรับแต่งได้เองภายในประเทศไม่ต้องพึ่งการ support จากต่างชาติ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศมองหาในยุคนี้ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ความขัดแย้งระหว่างประเทศยังคงมีอยู่ทั่วโลก เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินในระดับใกล้เคียงเช่น ของอินเดียหรือไกรเพนซีของสวีเดนจะเห็นได้ว่า JF-17 มีความสามารถที่ไม่ด้อยกว่าแต่ราคา และต้นทุนการดูแลรักษาถูกกว่าอย่างมีนัยสำคัญทำให้เป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางอากาศ โดยไม่ต้องใช้งบประมาณสูงเกินไป สรุปแล้ว JF-17 Thunder ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่คือผลลัพธ์ของการพัฒนาเทคโนโลยีที่ผสมผสานความสามารถ และราคาที่คุ้มค่าเป็นตัวแทนของการพึ่งพาตนเอง และความภาคภูมิใจของชาติที่กำลังก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง KG Car Review ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ